ท่านผู้ชมฮะ มาใหม่ฮะ ชีสซี่บาร์ ราคาเท่าไหร่ สี่สิบห้า บาท สำหรับชีสซี่บาร์นะครับ มาลองกันนะฮะ รสชาติเป็นยังไง ทำไมมันดูเล็กผิดปกติจังเลยเนาะ ชีสซี่บาร์นะครับ มีด้านเดียวด้วยอ่ะ
แต่ก็จ่ายแยกนะ ดูราคาให้แคชเชียร์พี่ไม่ได้ตังค์สดมา
อืม อร่อย เค็มๆ หวานๆเค็มๆ นัวๆ กลิ่นชีสกับกลิ่นนมผสมกันแบบอีลุงตุงนางอะ พูดง่ายๆว่าชีสกับนมผสมกันเละเทะ โอ้ขึ้นจมูกไว้ อืม โคตรดีท่านผู้ชม อร่อย อื้อหือ ชีสมาเต็ม ต้องลอง สี่สิบห้า บาท โคตรอร่อยท่านผู้ชม